สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทัศนีเทวีนะคะรวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่ามารที่เป็นเหมือนกับมิจฉาทิฏฐิเทพนะคะ หรือว่าเป็นพวกเทวปุตตมารแบบนี้ มีกำลังมากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อการเหมือนกับ กระตุ้นเราให้กิเลสของเราเนี่ยมันกระเพิ่มมากขึ้นมันกระเพื่อมมากขึ้นนะคะ เสด็จพ่อของเพชรท่านตรัสนะคะว่าอย่างพระพุทธองค์เนี่ยนะคะท่านก็ จริงๆแล้วเนี่ยท่านว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยไม่ใช่มารพวกนี้นะคะสิ่งมารที่น่ากลัวที่สุดคือกิเลสมารนะคะดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะคิดจะต่อสู้เนี่ยจริงๆมันต่อสู้กับจิตใจที่ตัวเองของตัวเองที่มันมีกิเลสมากกว่าที่จะ จิตใจจะลอยไหลไปตามกิเลสนะคะไม่ใช่การที่จะมาตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ที่ไปสู้กับมารนะคะอันนั้นไม่ใช่ทางที่ถูกต้องพระพุทธองค์ก็ทรง ใช้สติปัญญานะคะแล้วก็บุญบารมีที่สั่งสมมานะคะอย่างธรรมชาติเนี่ยใช้ธรรมชาติของบุญในการ จัดการกับมารนะคะ ก็คือไม่ให้หลงไปตามสิ่งที่มารเพราะสิ่งที่มารเขาต้องการครอบงำคือครอบงำให้เราเหมือนกับต้องพึ่งพาเขาอยู่ในกามภพอยู่ใน อำนาจของเขาอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดเราไม่มีกิเลสโลภโกรธหลงอย่างเงี้ย นะคะสิ่งที่มารเขาจะกระตุ้นอะไรให้เราอะเขาจะกระตุ้นให้เราอยากได้เขาจะกระตุ้นให้เราอยากมีตำแหน่งอยากมี คนรักอยากมีนู่นอยากมีนี่อยากมีนั่นนะคะเนี่ยแต่ว่าพระพุทธองค์ทรงเหมือนกับหักทำลายตัณหาเนี่ยไม่ให้ตัณหาปลุกร่างสร้างเรือนต่อภพต่อชาติพระองค์แล้วดังนั้นเนี่ย มารจะเอาอะไรมาทำร้ายเรานะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำได้นะคะนั่นก็คือการพยายามเนี่ยเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเห็นเป็นรูปเป็นนามหรืออะไรนะคะในตามแนวหลักสติปัฏฐานสี่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ชอบดีแล้วแล้วก็นำมาสอนพวกเราผ่านพระอริยสาวกทั้งหลายนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็มีเครื่องมืออยู่แล้วนะเราก็จำเป็นที่จะต้องโฟกัสให้มันถูกต้องนะคะไม่ต้องไปเหมือนกับเป็นหนังอะไรเงี้ยที่แบบต้องไปต่อสู้กับพญามารต้องอะไรไม่ได้ในลักษณะนั้นมากนะคะ ความรู้สึกถ้าเกิดสมมติคนอย่างแบบ คนปกติจะรู้สึกได้นะคะก็จะเห็นเป็นในลักษณะของความ มันหงุดหงิดร้อนรุ่มเหมือนกับบางคนโดนของหรือเปล่าหรืออะไรมันก็คือแค่ประมาณนั้นนะคะมันอยู่ได้ไม่กี่วันมันอยู่ได้ไม่เท่าไหร่สำหรับคนปฏิบัติก็สิ่งที่จะต้องทำก็คือตั้งสติ แล้วก็ตั้งความอดทน หรือว่าใช้ทุกๆอย่างนะคะที่เป็นในรูปแบบของกุศลเนี่ยนะคะในการที่จะเผชิญกับสภาวะอารมณ์ที่มันเป็นเหมือนกับพายุอารมณ์นะคะพายุอารมณ์อาจจะโกรธมากอาจจะลุ่มหลงมากอาจจะเหงามากจิตตกมากอะไรพวกเนี้ยนะคะก็ใช้การอดทนเอาใช้การอดทนอดทนนั้นมันคือแบบด่านแรกเลยนะ simple นะคะไม่ต้องฝึกสติปัฏฐานสี่ใครๆก็บอกให้อดทนกับอารมณ์เหล่านี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดในแบบสติปัฏฐานสี่ถ้าเกิดคนรู้วิชานี้แล้วเราก็คือ อาจจะดูที่ตัวอารมณ์มันนะคะอาจจะดูที่อาการของมันเนี่ยมันเป็นยังไงมันลักษณะอาการเป็นยังไงนะคะถ้าสติเราเข้มแข็งพอเนี่ยดูอารมณ์ได้แต่ถ้าสติไม่เข้มแข็งพอก็ให้ไปดูอารมณ์ที่อื่นนะคะอย่างเช่นกายเนี่ยเรายังมีกายอยู่ทนโทษให้ดูนะคะเรามีปัจจุบันกายอยู่เราก็จะเอา กายมาเป็นที่สร้างสติในปัจจุบันได้นะคะโดยที่ปล่อยอารมณ์นั้นไว้เนี่ยคือเราหนีเขาไม่พ้นหรอกเพราะเขาเกิดเขาชัดจนรู้สึกได้เนี่ยเราทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราก็ไหลไปรู้สึกตามเขาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรเราเลึกขึ้นได้แล้วก็พยายามสร้างสติให้มันกระฉับกระเฉงบ่อยๆนะคะก็จะดีขึ้นนะคะก็ไม่ต้องให้ความสำคัญยิ่งให้ความสำคัญเหมือนกับคำว่าให้ความสำคัญของพี่มินก็คือว่าไม่ต้องให้อำนาจอะไรเขาขนาดนั้นนะคะไม่ต้องเหมือนกับ ยังไงกลัวนะคะกลัวขนาดนั้นธรรมะของพระพุทธองค์เอาอยู่แต่ว่าธรรมะของพระพุทธองค์เอาอยู่เนี่ยธรรมะก็ไม่มีตัวตนอีกเราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ สร้างเหตุปัจจัยสู่แห่งธรรมะสภาพแห่งธรรมะนั้นขึ้นมาด้วยศีลสติสมาธิปัญญาของเราเนี่ยแหละนะคะก็จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปใครชอบก็ แชร์ออกไปก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วก็รวมถึงปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ